ซงโกคูบุตรชายของชาวไซย่าบาดัก ผู้ที่ต่อสู้กับฟรีเซอร์จนวินาทีสุดท้าย และก็เป็นคนที่บรรลุร่างซุปเปอร์ไซย่าในตำนาน ที่ว่ากันว่า 1,000 ปีจะมีสักหน และยังเป็นผู้ส่งสารแห่งความยุติธรรม ผู้ที่ผ่านการต่อสู้กับศัตรูที่เก่งกาจมามากมาย ช่วยโลกไว้ได้หลายครั้งหลายหน แถมยังสนใจในเซลล์เกมอย่างเห็นได้ชัด ถ้าหากว่าคุณมีความชอบธรรมขนาดนั้นแล้วก็ และสัญญาว่าจะไม่บอกใคร ผมมีบางอย่างที่อยากจะบอกคุณเกี่ยวกับเซลล์เกมให้ฟังพอดีเลยทำไมจู่ๆหมอเนี่ยพูดอะไรแบบนี้มันไปเลยดีไหมถึงอย่างไรก็แล้วแต่มันบอกว่ามีข้อมูลของเซลล์เกมจะบอกให้ฟังสินะ ผมจะไม่บอกใครเฮ้ยว่ามาเลย กูนี่แหละเซลล์ ไม่จริงนะมันพูดอะไรของมันเนี่ย มันจะเป็นร่างสมบูรณ์ไวขนาดนี้ได้ยังไงพลังมันเพิ่มขึ้นแค่นิดเดียวเอง ไม่ใจเย็นก่อน ถ้าหากว่าผู้นั้นรู้ว่าเราชนะไม่ได้แล้วก็ ในฐานะชาวไซย่าฉันจะต้องทำตัวเป็นธรรมชาติในสถานการณ์แบบนี้ ดูเหมือนว่านี่น่าจะเป็นเกมที่สนุกดีนะ ขอบคุณมาก ผมมั่นใจว่านี่น่าจะเป็นการต่อสู้ที่สนุกกว่าที่ผมคาดไว้ ซงโกคูมีโอกาสชนะน้อยกว่า 5% ที่จะชนะเราได้ แต่ในหมู่นักสู้ของโลก นายทำให้ผมสงสัยที่สุดเลย เพราะว่านายมันสมบูรณ์แบบจนเกินไป และถ้านายเป็นผู้ช่วยโลกมาหลายครั้งแล้วก็น่าจะมีผู้สนับสนุนอยู่เยอะแยะแน่ๆ โอเค ทีนี้ก็ได้เวลาของเซลล์เกมอ๋อใช่ ฉันดีใจที่ได้รู้จักนายเช่นกัน เป็นยังไงบ้างครับคุณโกคู บ้าเอ้ย ฉันเอาชนะไม่ได้ ฮะ นายเอาชนะมันไม่ได้ ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะเก่งขนาดนั้น ไม่รู้เลยว่ามันจะเอาจริงแล้วจะโหดได้ขนาดไหน ฉันอยากจะฆ่าเซลล์อ่ะ แต่ด้วยสภาพตอนนี้ไม่ว่าจะทำยังไงฉันก็คงไม่ชนะแน่ๆดราก้อนบอลน่ะคือสิ่งที่พระเจ้าสร้าง ดังนั้นถ้าหากว่าเซลล์มีพลังมากกว่าเดนเด้ก็ไม่สามารถที่จะขอพรให้ฆ่าทิ้งได้ มันช่างเป็นสิ่งที่ขาดความสะดวกในการใช้งานซะจริงๆ ดูเหมือนว่าโกคูที่ปกติจะมีมารยาทจะหงุดหงิดไม่น้อย ถ้างั้นนายทำไมไม่ก้าวข้ามให้ไกลกว่าซุปเปอร์ไซย่าล่ะ มันก็เหมือนกับว่านายบอกให้ฉันไปเป็นซุปเปอร์นาเมกนั่นแหละเว้ย ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่คิดว่าการจะเป็นซุปเปอร์ไซย่า2นั้นมันจะใช้หลักการเดียวกันกับเป็นซุปเปอร์นาเมกนะ โอเค ขอโทษก็ได้ พ่อ ผมขอคุยด้วยหน่อย มีอะไรเหรอโกฮัง ช่วยสอนผมหน่อยครับ ได้สิ รอพ่อแป๊บ เดี๋ยวก่อน ความรู้สึกนี่มัน ซุปเปอร์ไซย่า นี่ลูกเป็นซุปเปอร์ไซย่าตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย พ่อไม่ใช่เหรอครับที่เพื่อนบอกให้ผมเป็นซุปเปอร์ไซย่า ถ้าหากว่าลูกกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้เมื่อไหร่พ่อจะช่วยเรื่องออร่าของลูกในฐานะ partner ผู้ร่วมฝึกให้ เพราะแบบนั้นนั่นแหละผมเลยพยายามอย่างหนักมากที่จะเป็นซุปเปอร์ไซย่าด้วยความช่วยเหลือของคุณลุงพิโกโร่ด้วย เฮ้ฉันปฏิเสธโกฮังไม่ได้หรอกนะ แต่พ่อก็ยังชนะเซลไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นให้ผมช่วยเถอะนะฮะ เราชนะเซลไม่ได้ด้วยสถานะแบบนี้แต่โกฮังกลับมีความสามารถที่แม้แต่เรากับเบจิต้ากว่าจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ก็ลำบากแทบตายถึงอย่างไรก็ไม่นึกว่าโกฮังจะเป็นได้ในเวลาอันสั้นเพียงนี้ชัดเจนเลยว่าเขามีพลังอันซ่อนเร้นหลับไหลอยู่และถ้าหากว่าเราสามารถทำให้โกฮังผ่านประสบการณ์ที่ได้เห็นคนตายก็อาจจะเป็นไปได้ว่าโกฮังจะเป็นซุปเปอร์ไซย่า2ได้โอเคลูกพ่อจะต้องฝึกจนกว่าจะได้พลังเหนือกว่าซุปเปอร์ไซย่า ลูกเหมาะสมที่จะเป็นคู่นอนเอ้ย คู่ซ้อมของพ่อนะแต่โกฮังลูกจะต้องเหนือกว่าพ่อให้ได้นะเข้าใจ ขอบคุณมากครับพ่อผมจะพยายามเต็มที่เพื่อที่จะเหนือกว่าพ่อให้ได้เราจะทำให้โกฮังกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่า2และกำจัดเซลล์ทิ้งไป แล้วเราก็จะค่อยฆ่าโกฮังทีหลังเพราะว่าหมอเนี่ยเป็นคนเดียวที่เหนือกว่าเราจะปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่ได้ ขอต้อนรับทุกคนสู่สังเวียนนะเซลล์อะโอ้คุณโกคูมาคนแรกเลยเหรอเนี่ยนี่กะจะเก็บความสนุกไว้ท้ายๆนะ กูยอมแพ้แล้วอ่ะ ฉันรู้ดีว่านายแกร่งแต่ฉันไม่นี่นายเป็นที่อะไรคาคารอตนี่นายเอาจริงเหรอหยุดทำเป็นเล่นได้ไหมนายกินยาไม่เขย่าขวดมาใช่ไหมเนี่ยฮะอย่าเข้าใจผิดสิฉันยังไม่ได้บอกสักคำเลยว่าไม่มีคนจะมาสู้กับนายอะอย่างนี้นี่เองยังมีคนที่จะมาสู้กับเรางั้นสินะแต่ว่าเบจิต้าแล้วก็ทรังส์ถึงแม้ว่าจะมีพลังเพิ่มขึ้นก็ยังคงกากกว่าโกคูอยู่ดีอย่าบอกนะว่าจะเป็นหยำฉาถ้าใช่ก็เฮียละรู้หรือไม่ว่าการจะกำจัดนายน่ะมันสำคัญสำหรับฉันแค่ไหนแม้ว่านายอาจจะไม่ใช่คนที่ควรจะทำแบบนี้ไม่นะนายคิดว่าฉันจะยอมถอยเหมือนเด็กดีคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอนี่มันไม่สมกับเป็นนายเลยทรงโกคูไม่สมกับเป็นชาวไซย่าถึงคิวของลูกแล้วโกฮัง โกฮังงั้นเหรอลูกทำได้ใช่ไหมลูกมีพลังที่น่าเหลือเชื่อและการฝึกในห้องกาลเวลาช่วยลูกปลดปล่อยพลังที่หลับไหลได้แล้วพ่อมั่นใจว่าลูกจะต้องชนะแน่ๆเลย ผมจะสู้กับเซลล์เหรอผมจะพยายามเต็มที่ครับพ่อ การกอดกันของพวกลูกคู่นี้เนี่ยมันดูยังไงยังไงอยู่นะ แต่ว่าผมไม่ชอบการต่อสู้เหมือนพ่อถ้าหากว่าผมตกอยู่ในอันตรายแล้วก็พ่อต้องรีบมาช่วยผมนะแน่นอนโกฮังพ่อจะไปช่วยลูกแต่เฉพาะที่ว่าถ้าหากว่ามันช่วยพ่อด้วยนะลูกทำได้เราจะนำสันติสุขกลับมาลูกอยากเป็นนักวิชาการไม่ใช่หรอ โอเคครับผมจะพยายาม เซลจูเนียร์ต่อให้จะต้องใช้วิธีการไร้เหตุผลยังไงก็ต้องทำให้โกฮังโกรธให้ได้ <laughs> หมายเลข16กำลังเป็นห่วงโกฮังถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ที่เหลือย่อมเป็นไปตามแผนแน่นอนเลยเฮ้ยอย่างนี้นี่เองนายมันเป็นคนอะไรกันเนี่ยซงโกคูตอนนี้ฉันช่วยโกฮังไว้หมอนี่มั่นใจว่าฉันจะต้องช่วยโกฮังแน่แต่สถานการณ์แบบนี้ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องระเบิดตัวเองหมอนี่ที่สู้มากับมนุษย์แปลงมามากมายย่อมรู้ดีว่าพวกเรามีระเบิดติดตั้งไว้ในตัวแต่ฉันก็เป็นหุ่นทั้งตัวการจะเข้าใกล้เซลล์จึงไม่ใช่เรื่องยากเลยได้โปรดหมายเลข16อย่าทำแบบนั้นมันก็แค่ระเบิดกากๆถึงยังไงผมก็ไม่ตายหรอกอย่างนั้นเหรอต่อให้ใกล้ขนาดนี้ต่อให้เป็นนายก็เละได้เหมือนกันนั่นแหละ ถอยไปซะหมายเลข16เดี๋ยวก่อนนี่มันเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าหมายเลข16ตายงั้นก็หมายความว่าหมอนี่ไม่ได้เหมือนว่าจะระเบิดตัวเองเลยตอนอยู่ที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นพวกเขาทำอะไรบางอย่างกับหมอนี่งั้นเหรอไม่รู้สิแต่ดูจากปฏิกิริยาแล้วหมายเลข16ดูเหมือนว่าจะถูกหยุดด้วยสวิตช์ฉุกเฉินถ้างั้นก็หมายความว่าโกฮังหมายเลข16ตายแล้ว
เป็นความผิดผมเองย่า
คุริลินพูดถูกแล้วระเบิดถูกนำออกไปแล้วนี่นามันไม่ควรจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่แล้วทำไม ซงโกคูลาก่อนนะหมายเลข16ตูนี่แหละเป็นคนกดปุ่มหยุดฉุกเฉินใส่เองนี่แหละ เป็นไปดังกลอุบาย อย่าเพิ่งหัวเราะต้องกลั้นไว้ก่อน โกฮังลูกทำอะไรน่ะรีบกำจัดมันซะสิลูกเป็นคนเดียวที่จัดการมันได้ฆ่ามันเร็วอย่าไล่ต้อนมันมากกว่านี้นะเราไม่รู้มันจะทำอะไรบ้าง
แต่มันไวเกินไปนะพ่อผมจะต้องให้มันทรมานมากกว่านี้
นี่ลูกไม่เหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้กูจะระเบิดตัวเองแล้วนะ
เอาเลยระเบิดตัวเองเลยแน่นอนมันคงจะดีไม่น้อยแต่หากว่าเบจิต้าปราบเซลล์ได้ตั้งแต่ second form เพราะว่าแบบนั้นเราจะได้ไม่จำเป็นต้องเป็นซุปเปอร์ไซย่า2ให้เสียเวลาพ่อเรากับเบจิต้าจะได้ซัดกันให้ตายหาไปซะเองแต่เพราะว่าตอนนี้เรากลายเป็นซุปเปอร์ไซย่า2พ่อของเราคงจะหาทางกำจัดเราเพื่อสนอง need ของตัวเองแน่ๆหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดก็คือเขาเอาดราก้อนบอลไปซ่อนเอาไว้หลังจากที่ฆ่าเราทิ้งเสร็จแล้วพ่อคงจะใช้ดราก้อนบอลล้างสมองทุกคนให้ลืมเราไปแต่ถ้าหากว่าโลกแตกเพราะเซลล์ระเบิดตัวยังไงพ่อคงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องลงมือเพราะว่าไม่มีทางอื่นที่จะช่วยโลกอีกแล้วถ้าไม่มีดราก้อนบอลทั้งพ่อและเซลล์น่ะตายไปได้แหละดีแล้ว
และเรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้เพราะว่าผู้เขียนไม่เขียนต่อ